เป็นไงบ้าง8 เดือน
8 เดือนแล้ว
น้องวิจิก็พัฒนาการดีครับ8 เดือนเต็มแล้วครับผมก็เริ่มทานอาหารได้แล้ว
อืม เออ
แล้วก็คลานเก่งขึ้นแล้วครับผมครับ
เออ
ออแอหรือยังพี่
น้องออแอ
ออแอแล้วครับ
มีลุ้น
ก็เอคำแรกน่าจะไม่ใช่ป๊าป๊าผมว่า
เป็นอะไรพี่
เออ
น่าจะแม่จ๋ามากกว่า
เออทำไมคะทำไมคะ
ก็ มันออกเสียงแบบแอะแอะอะไรเงี้ย
ง่าย
ง่าย
ครับน่าจะเป็นครับผมน่าจะง่ายมากกว่าครับ
เออ
คุณพ่อคุณแม่มีแบบว่าพยายามแข่งกันไหมคะว่าให้เรียกชื่อใครก่อนอะไรเงี้ย
เออสอนสอน
อ๋อไม่ฮะไม่ ฮะ
ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ธรรมชาติครับผมครับ
อืม เรียกว่าลงตัวหรือยังคะตอนนี้เพราะเลี้ยงกันเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เดือนแล้ว
ก็มีความสุขนะครับ
อืม
ชีวิตก็มีความสุขแล้วก็ลูกก็เหมือนกับกำลังใจของเราฮะ
อืม
ก็มาเติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปทำงานกลับมาก็กอดเขาก็หายเหนื่อยอุ้มเขาซะหน่อยอะไรเงี้ย
ติดรั้วติดบ้านเสร็จงานปุ๊บรีบกลับบ้านอย่างนี้ไหมคะพี่หนุ่ม
ก็ถ้ามีงานเลี้ยงก็ไปครับ
<laughs> อ๋อยังไปได้อยู่
ตามกาลเทศะครับ
เออ
วีจีนี่ติดใครมากกว่า
เราติดเขามากกว่า
เออ
ไม่ใช่เขาติดเราหรอกเราติดเขามากกว่า
อืม
ครับ
ของเงินลูกใช้ยังไงครับพี่หนุ่ม
อะไรนะฮะ
เห็นต้องมีการของเงินลูก
ต้องของเงินลูกใช้
ของเงินไปใช้
ใช่ครับใช่ฝากเงินไว้ที่วีจิหมดแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ ยกให้เขาหมดเลยเหรอครับพี่หนุ่ม
ทุกบาททุกสตางค์คือให้ลูกเป็นคน
ก็ให้ลูกให้ภรรยาครับ
เออ
ครับให้แม่ครับครับเหมือนเดิม
เออ
เพิ่มปริมาณคนมาเพิ่มขึ้น
แต่คนก็จะแซวว่าพี่หนุ่มติดลูกมากเห่อลูกมากเห่อขึ้นทุกวันด้วย
อืม
ก็พยายามเล่นกับเขาครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ค่ะ
บางครั้งความใกล้ชิดระหว่างแม่กับลูกเนี่ยเขาผูกพันกันตั้งแต่ในท้องใช่ไหมครับ เราเองเนี่ยอยู่ข้างนอกเราเองก็พยายามจะสื่อสารพยายามจะเล่นกับเขาคุกคีกับเขามากๆเพราะว่าบางครั้งเราทำงานก็ ออกแต่เช้ากลับก็ดึกอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเวลาว่างก็พยายามเล่นกับเขาอยู่กับเขามากๆครับ
อืม
ถ้าเห็นตอนนี้เหมือนไอจีคุณพ่อมีแต่ลูกหมดเลย
ลูก
คุณพ่อทุกคน
เออ
<laughs> คุณแม่ทุกคนต้องบอกอย่างนี้มากกว่า
แต่ว่าคนก็จะชอบกันนะคะเวลาแบบลงพี่หนุ่มเจอแบบแฟนคลับเรียกร้องมาแบบลงรูปน้องอีกลงอีกเงี้ยแหละคนจะโดน
ครับ อ๋อก็มีนะครับก็ต้องขอบพระคุณมากครับที่เอ็นดูวีจิครับผม
เออ
ครับ
ครับพี่หนุ่มขออนุญาต
มีต้องคิดคอนเทนต์
ถามว่าตอนนี้ยังมีแบบพวกชาวนงชาวเน็ตช่วยเลี้ยงลูกอยู่ไหมครับพี่
มาคอมเมนต์
ไม่ค่อยได้สนใจอ่ะเพราะว่า
อ่า
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าใครสังเกตเวลาผมลงรูปเนี่ยจะเช้าเช้ามาก
อ่า
เหมือนใส่บาตรเสร็จปั๊บลงรูปแล้วผมถ่ายละครละ
อ่า
ไม่ได้มาตรวจตาเลยละใช่พอเลิกงานแล้วเข้าบ้านแล้วเช้ามาอีกวันก็ทำงานละไม่ได้มาตรวจตาละ
ตัวพี่ติ๊กโดนไหม
ไม่โดนอะไรนะไม่โดนอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ คือถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยจะพยายามเขาเรียกว่าอะไรฮะตอบ IG คนนะฮะหรือว่ากดหัวใจให้
อืม
มันก็เหมือนกับขอบคุณแฟนๆที่เขาเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์ให้เรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะพยายามทำอย่างนั้น ให้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเวลาครับ
ตอนนี้น้องก็ 8 เ 8 เดือนแล้วเนาะพี่
พี่หนุ่ม
ครับ
วางแผนต่างๆไว้เรียบร้อยหรือยังโรงเรียน
ยังไงบ้าง
อ๋อโรงเรียนนี่ยังไม่ได้วางเลยครับแต่ก็พยายามคุยกันว่าเดี๋ยวสัก ขวบหนึ่งอาจจะต้องไป Baby Genius หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็พยายามถามคนใกล้ตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยถามพี่มอสพี่เต๋าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หรือว่าบางทีเจอพี่มิก
ค่ะ
พี่น็อตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ชมรมคุณพ่อก็จะคุยกัน
อืม
ไลน์หากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
แต่บางโรงเรียนมันต้องจองล่วงหน้าเป็นปีๆเลยนะพี่หนุ่ม
อะไรนะครับ
บางโรงเรียนที่จะต้องจองล่วงหน้าเป็นปีๆเราเล็งไว้ไหมฮะว่าจะเอาโรงเรียนแถวบ้าน
ผมว่าก็เอาให้ตามอัตภาพอะครับ ครับก็ดูว่ากำลังเราเป็นยังไงแล้วก็ ที่สำคัญรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกต้องแบบ กินข้าวในรถอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
นึกออกไหมฮะต้องแบบมันทุกอย่างมันรีบร้อนนะครับ
อืม
อยากให้ทุกอย่างเขาแบบสบายๆแล้วก็ นกน้อยทำรังแต่พอตัวครับผมครับ
แล้วคุณพ่อ
พี่หนุ่มมีการแบบเปิดบัญชีให้ลูกโดยเฉพาะด้วยไหมคะ
แน่นอนครับ
เอออันนี้ที่เปิดรองรับไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็คือเงินได้จากการทำงานคือ
ทุกบาททุกสตางค์หรือเปล่าพี่
ไม่บอกครับไม่บอก
100%
ทำงานเยอะขึ้นไหมคะพี่หนุ่ม
อะไรนะครับ
ต้องทำงานเยอะขึ้นไหม
ต้องทำงานเยอะขึ้น
งานเยอะขึ้นครับต้องบอกว่าไม่ใช่ทำงานเยอะขึ้น
ค่ะ
งานเยอะขึ้น
อ่า
ครับ
หมายความว่าคือยังไงพี่หนุ่มหลายคนว่าพอเป็นพ่อแล้ว
มีลูกแล้วงานเยอะขึ้น
แล้วงาน
ทำให้เรามีงานหรือยังไงครับแบบคน
ต้องทำงาน
คือ
ติดต่อ
เขาเรียกว่าอะไรอะครับ พอตอนยังไม่มีลูกครับมันก็จะเป็นบทพระเอกอีกแบบหนึ่งครับ
อ่า
แต่พอเรามีลูกแล้วเนี่ย มันยังมีละครหรือว่ามีซีรีส์อีกหลายๆเรื่องมากเลยที่มันเป็นพระเอกอีกเอชนึงเนี่ย
อีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
ที่มันมีลูกที่มันมีครอบครัวหรือว่ามันมีปัญหาชีวิต
อ๋อ
หรือเป็นเรื่องของครอบครัวของสังคมนะฮะมันเป็นอีกบทหนึ่งที่อยู่อีกแก๊ปหนึ่งนะฮะ
เอางานอีกสไตล์หนึ่งมาเลย
มันก็เป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เรียกว่าน้องวิจิแบบเสริมมาด้วยไหมคะพอมีลูกปุ๊บแล้วงานเข้ามาลุก
เสริมดวงทำให้แบบงาน
ก็ขอบคุณวีจิด้วยครับครับครับ
สำหรับตัวพี่หนุ่มก็คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับแบบเหมือนลูกให้โชคให้
อะไรนะครับ
ลูกให้โชคให้งาน
งาน
ก็ต้องบอกว่าภรรยาด้วยครับ
ค่ะ
เออ
ครับเพราะว่า เมื่อแต่ก่อนเนี้ยเรามีป๋ามีหม่าม้าใช่ไหมครับแต่พอเราเสียป๋าไปแล้วเนี่ยเราก็มีติ๊กมีวีจิเพิ่มขึ้น ภรรยากับลูกก็เป็นพลังงานขับเคลื่อนทำให้เราขยันมากขึ้น
อืม
ตั้งใจทำงานมากขึ้นครับผม
เคยมีคนทักทายเราอย่างนี้บ้างไหมคะพี่หนุ่มแล้วว่าแบบมีลูกแล้วจะดีหรือว่าดวงเราสมพงษ์กันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ผมว่าส่วนหนึ่งก็ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราเป็นคุณพ่อคนแล้วเนี่ยการวางแผนอนาคตอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ
อยากมีอีกไหมครับเพราะว่าวีจิก็
วางแผนให้ วางแผนมีน้องให้วีจิไหมครับพี่หนุ่ม
อีก แป๊บเดียวจะปีนึง
ปรึกษาคุณหมอไปแล้วครับคุณหมอว่าให้วีจิสัก2 ขวบก่อน
อ๋อแสดงว่าอยู่ในแผนอยู่ใน
ครับ
อยู่ในแผนอยู่
แผน
ครับคือเราก็มีลูกตอนที่เราอายุสัก45แล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็คุยกับติ๊กเอาไว้ครับว่าถ้าแบบยังไงก็อยากจะให้เขามีเพื่อน แบบมีน้องอีกสักคนหนึ่งเขาก็จะได้มีเพื่อนเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็รออีก2
อีก2 ปี
ปี 2 ปีปี
2 ปี
อีกปีเดียวปีกว่า
กว่า
ค่อยๆค่อยๆมาอัปเดตกันทีละครั้งทีละครั้ง
เออ
โอเคค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณ